ดี มันมีใหม่ๆอยู่สี่ใหม่ มีใหม่ๆอยู่สี่ใหม่มีสี่สิ่งที่ท่านต้องรู้ในการเติบโตฝ่ายวิญญาณจดไว้จำไว้ให้กับพี่น้องแต่ผมจะไม่มาสอนลงลึกแต่สี่สิ่งนี้ท่านต้องเข้าใจหนึ่ง การกลับใจใหม่พูดพร้อมกันกลับใจใหม่ สองการบังเกิดใหม่ สามดำเนินชีวิตใหม่ ประการที่สี่สวมสภาพใหม่ สี่สิ่งนี้จดไว้สำคัญนะพี่น้องมันต่างกันโดยสิ้นเชิงมันเกี่ยวข้องกันแต่ต่างกันชีวิตคริสเตียนมีอยู่สี่ใหม่อันนี้เป็นหนึ่งคำเทศนาที่ผมจะซ่อนไว้สำหรับคนที่มาฟังเทศวันนี้นู่นนะผมจะไปสอนอีกทีอีก สองสาม เดือนข้างหน้าประการที่หนึ่งคือกลับใจ กลับใจใหม่กลับใจใหม่คืออะไรข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาปและไม่ต้องการที่จะเป็นเหมือน เดิม คริสเตียนการที่เราจะมาเชื่อพระเจ้าเราต้องยอมรับว่าตัวเองเป็นคนบาปและไม่อยากอยู่กับความบาปแต่การกลับใจใหม่คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าก็กลับใจได้เขากลับใจใหม่จากการเลิกกินเหล้าเขากลับใจใหม่จากการเป็นพ่อแม่ที่ไม่ดีเขากลับใจใหม่ได้ไม่ได้ได้แต่เขาไม่สามารถรับการบังเกิดใหม่ได้การกลับใจใหม่เกิดขึ้นเมื่อเราฟังพระวจนะของพระเจ้าไม่ว่าคนคนนั้นจะเชื่อพระเจ้าหรือไม่เชื่อพระเจ้าเรากลับใจเราตอบสนองถ้ามีพระมาฟังที่นี่ท่านก็กลับใจใหม่ได้ถ้ามีคนไม่เชื่อพระเจ้ามาฟังเทศนาที่นี่และเขารับถ้อยคำว่าฉันจะกลับไปเป็นภรรยาที่ดีกว่าเดิมเขารับพระวจนะของพระเจ้าเขากลับใจใหม่ได้ไม่ได้ เขากลับใจใหม่ได้แต่เขายังไม่ได้รับการบังเกิดใหม่การบังเกิดใหม่เป็นของผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้นอาเมน ดังนั้นเมื่อเราตอบสนองต่อพระคำเหมือนบุตรน้อยหลงหายเรายอมรับว่าตัวเองเป็นคนบาปและเราไม่อยากเป็นอย่างนั้นเรากลับใจเราอยากจะเลิกแต่เรายังไม่ได้บังเกิดใหม่จนกว่าเราจะต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตและพระวิญญาณบริสุทธิ์จะลงมาเหนือชีวิตของท่านและท่านจะถูก ทำไมครับตายกับตัวเก่าและบังเกิดใหม่ในองค์พระเยซูคริสต์อาเมน พระวิญญาณจะประทับตาท่านและพระองค์จะเข้าไปในชีวิตของท่านและชีวิตของท่านถูกประทับตาแล้วว่าคนคนนี้บังเกิดใหม่เข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้าแล้วได้รับความรอดแต่เมื่อกลับใจแล้วบังเกิดใหม่แล้วมันมีชีวิตใหม่พี่น้องท่านฉันมีชีวิตใหม่ในพระคริสต์ แต่ชีวิตใหม่ในพระคริสต์คือมีชีวิตแล้วบังเกิดแล้วก็ต้องมีชี มีชีวิตเมื่อมีชีวิตใหม่แล้วทำยังไงต้องดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณเมื่อมีชีวิตใหม่แล้วเราจะกลับไปทำแบบเดิมๆได้ไหม วันหนึ่งคุณผ่าตัดโรคหัวใจเหมือนคุณพ่อหรือผ่าตัดอะไรก็ตามโอ้ยหายโรคแล้วเหมือนมีชีวิต กลับไปกินเหล้าเหมือนเดิมได้ไหม ตายแบบเดิมชีวิตใหม่แต่ตายแบบ ชีวิตใหม่แต่อยู่แบบ มันมันเป็นไปไม่ได้รับพรไม่ได้ เมื่อชีวิตเราเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าแล้วเราต้องดำเนินชีวิตใหม่ พระคัมภีร์ถึงบอกชนะตัว เอง เราชนะตัวเองได้ยังไงเมื่อก่อนเราชนะตัวเองไม่ได้หรอกแต่เรามีพระวิญญาณที่จะหนุนใจเราเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา